รัฐมนตรีหญิงเหล็ก ตอนที่ 61 บทประพันธ์ของท่านอาจารย์สิงขร วงค์จิตติมา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาในเสี้ยววินาทีนั้นคนทั้งหกดาวดิ้นสิ้นชีวิตอย่างน่าอเนจอนาถใต้ฝูงต่อหลุมนับพันๆตัว ปราตีอานนท์และหนานจันตาค้างส่วนหมุยนั้นสะลึมสะลือเพราะเจอตีนเข้าเต็มรักเห็นดาวเห็นเดือนไม่หายสักที ทุกคนอย่าเคลื่อนไหวอย่าขยับอยู่นิ่งๆนะครับหนานจันรีบบอก พ่อมีประสบการณ์อยู่บ้างต่อแมลงหลายชนิดนี้ จากนั้นทุกคนก็นิ่งไม่ไหวติ่ง กลิ่นเบนซิน จะเหม็นเข้าจมูกเพียงใดก็ต้องกลั้นใจทนสุดขีดเพราะถ้าไม่เคลื่อนไหวก็อาจจะรอด ตัวต่อนับร้อยนับพัน บินว่อนรอบคนทั้งสี่ จะด้วยเพราะความเหม็นกลิ่นน้ำมันเบนซินหรือคนทั้งสี่นั่งนิ่งไม่ไหวติ่งถ้าแปลกๆมันก็เลยไม่รู้ว่าเป็นมนุษย์ก็เหลือจะเดาได้10 นาทีเต็มๆตัวต่อบินกลับไปยังหลุมของมัน เวลานี้มันมีอาหารอันโอชะเพราะต่อนั้นชอบกินเนื้อสัตว์และคนอยู่แล้ว ขณะนั้นตะวันลับเหลี่ยมดอยไปไกลแล้วความมืดเริ่มแผ่ปกคลุมป่าแห่งนั้นอย่างรวดเร็ว พอจะเข้าหน้าหนาวแล้วก็จะค่ำเร็วเป็นพิเศษ เสียงหึ่งหึ่งราวกับผีนรกคลางบัดนี้ได้เบาบางลงไปดังเฉพาะในหลุมของมันเท่านั้น อานนท์เริ่มขยับตัว ราตรีพี่นานใครเป็นอะไรบ้างบอกมาสิ ฉันตะคริวกินค่ะลุกไม่ได้อะค่ะราตรีบอกเสียงเบาหวิวสั่นเครือ ผมไม่เป็นอะไรครับคุณอานนท์ แล้วคุณลาเป็นยังไงบ้าง ก็เจ็บนิดหน่อยนะเราต้องเอายางรถนี่ออกจากตัวให้ได้ก่อนนะ พี่นานมันมืดมาก นานจันลองขยับตัวดูปรากฏว่าล้มไม่ลงเนื่องจากยางรถยนต์สวมบับพอดีกับตัวจะนอนให้ยางหลุดก็ไม่ได้ขยับตัวก็ไม่ได้ คุณอานนท์ เอางี้ก็แล้วกันนะครับคุณลองเหยียดขาแล้ว ถีบผมไม่เต็มแรงให้หงายหลังเลยนะครับ ผมขอโทษนะครับพี่นาน แล้ว นานจันก็กิ้งไป 3-4 ทอดด้วยแรงถีบของอานนท์ที่ง้างใส่สุดแรง ปรากฏว่ายังหลุดออกไปทางเส้นหนึ่งทางศีรษะนานจันกลับไปอยู่ในท่วงท่านอน หงายมือยังถูกมัดไพล่หลังอยู่เช่นนั้น จึงพลิกกายอย่างยากเย็น เป็นไงบ้างพี่นานอ๋อเดี๋ยวนะครับผมลงไปนอนท่านอนหงายแล้วจากนั้นนานจันก็พยายามพลิกคว่ำอย่างยากเย็น แล้วก็พลิกได้สำเร็จในที่สุดก็ขยับออกจากวงยางรถยนต์ทั้งสองเส้นด้วยแต่ยังไม่เป็นอิสระอยู่ดี ผมออกจากยางยนต์ได้แล้วครับ เร็วงั้นกลิ้งมาทางผม และลุกขึ้นใช้ตีนนั่นแหละงัดเอายางรถยนต์ออกจากผมไม่ได้ อานนท์บอกเสียงรัว นานจันทำตามที่นนท์พูดเดียวเท่านั้น ยางรถยนต์ทั้งสามเส้นก็หลุดออกจากร่างของอานนท์พี่นานแก้มัดผมเร็วครับครับทั้งสองหันหลังให้กันเดี๋ยวเดียวเท่านั้นอานนท์กับอิสระ นี่เรารอดตายแล้วเหรอเนี่ย พ่อขุนเมงรายช่วยลูกแท้ๆลูกขอปริญาณว่าจะทำให้บ้านเมืองเชียงรายเป็นเมืองที่น่าอยู่ประชาชนได้รับความสุขทั่วหน้าเลยครับ จากนั้นอานนท์ก็รีบแก้มัดให้กับนานจันเร็วครับพี่นานไปช่วยมุย เดี๋ยวราตรีเนี่ยผมจัดการเองทั้งสองคนแยกย้ายกันทันที และแล้วราตรีกับมุยก็เป็นอิสระหล่อนผวาเข้ากอดอานนท์ไว้แน่น ทั้งที่ตัวเหม็นหึงด้วยเบนซินกันทั้งหมด แต่ก็แห้งไปเกือบหมดแล้ว พ่อขุนช่วยเราจริงๆด้วยนะอย่าได้คุณว่าจริงนะอานนท์ปราตรีเสียงเครือในอก ใช่ครับเพราะ พ่อขุนช่วยเราจริงๆด้วยเพราะว่าเรานึกถึงท่าน เราทำดีไม่ได้คิดร้ายต่อใครเลย เพราะเรามีเจตนาดีที่จะช่วยบ้านเมืองนี้ท่านถึงได้ช่วยเราไว้ยังไงล่ะครับ จริงด้วยค่ะ หนานจันประคองมุยเข้ามาเพราะปากคอแตกเลือดกบปากแบบเดียวกับอานนท์แต่หนักกว่าเขี้ยวหักไปสองซี่ด้วย มุยเป็นยังไงบ้างล่ะอานนท์ถามเสียงรัวเร็วปือ พอเห็นหนานจันประคองเข้ามาเจ็บครับเขี้ยวผมหักสองซี่นะครับโอ้ย เสียงคลางสะท้อนเบาๆด้วยความเจ็บสุดๆเร็วรีบไปกันเถอะ ไปไงล่ะครับมันเผารถเราหมดแล้ว มุยว่าไปก็รถของมันไงเพราะมันตายโหงตายห่ากันไปแล้วไอ้คนขับรถนะเพราะนอนตายอยู่นั่นไปไปเร็วเดี๋ยวผมขับเอง จากนั้นอานนท์ ก็จูงแขนราตรีวิ่งไปทันที นานจันประคองมุยซึ่งนอกจากจะทรงตัวไม่อยู่แล้วยังกระโผกกระเพกด้วยเพราะโดนอัด 2-3 ครั้งจนเสียศูนย์ไปหน่อยนึง5 นาทีต่อมา รถจึงออกจากถนนลูกรังสู่ถนนใหญ่อานนท์เอ่ยขึ้น เราต้องไปโรงพักนะครับมุยทนไหวไหม ไม่ต้องห่วงครับ แค่ปวดเขี้ยวจะมันหักเท่านั้นนะ ไม่ตายหรอกครับแต่ว่าผมแปลกใจว่าเรารอดตายมาได้ยังไงไม่น่าเชื่อเลยนะครับ มุยว่าเสียงดัง ก็อย่างที่อานนท์กับคุณราตรีว่านั่นแหละ เมื่อกี้ไงล่ะ พ่อขุนน่ะท่านช่วยเราไว้จริงเหรอครับพี่นาน เองก็ลองคิดดูสิไอ้มุยเรามีสิทธิ์ตายไปแล้ว 1,000,000% พวกมันน่ะกลับถอยไปเหยียบหลุมต่อซะดื้อๆนั่นแหละ ก็คุณราตรีกับคนอานนท์พึมพำเพื่อขอให้พ่อขุนช่วยมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะโอ้ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆผมเชื่อแล้วครับโอ้ยพ่อขุนปกปักรักษาคนดีขจัดคนชั่วจริงๆ ราตรีนั่งเคียงข้างอานนท์ซึ่งขับรถด้วยความระมัดระวัง พอรถไม่เคยมือกระทั่งเข้าเขตตลาด จึงตรงไปที่โรงพักเลี้ยวขวาจอดที่หน้าประตูชั้นล่างทั้งหมด ต้องแปลกใจที่ตำรวจเต็มโรงพักไปหมดและทุกคนรีบลงจากรถตู้ของเสี่ยชัยณรงค์ เสือเข้ามาได้ยังไงล่ะแล้วเสียไปไหนวะ นายตำรวจยศร้อยตำรวจเอกป้ายที่อกเขียนว่าธีระถามเสียงดังขึ้น ผมกำลังจะมาแจ้งความเรื่องทั้งหมดนี่แหละครับอานนท์รีบบอกเสียงแหบโหย เรื่องอะไร ร้อยตำรวจเอกธีระถามเสียงเข้มจัดมองอานนท์ตั้งแต่ศีรษะจดเท้าแบบไม่ไว้ใจ โอ้ยนี่มันกินน้ำมันเบนซินนี่พวกเธอไปทำอะไรกันที่ไหนมานี่ หนึ่งในนั้นโวยวายขึ้น พวกผมกำลังจะถูกวางเพลิงนะ มุยเสียงกร้าว เอ๊ะผู้หญิงคนนี้ทำไมสารรูปดูไม่ได้แบบนี้วะธีระหันไปทางราตรีซึ่งหน้ามอมแมมตัวมอมแมมขนาดหนักยิ่งค่ำคืนแบบนี้แล้วความสวยงามหายไปหมด เขาพากันออกหาเสียงแต่เช้าก็เลยยิ่งมอมแมมกันมาใหญ่ นี่ ยิ่งถูกเกือบทำร้ายเกือบตายนะคะก็เลยมาแจ้งความใครเป็นคนทำร้ายนายตำรวจคนเดิมถามเสียงเข้มอีก เสี่ยชัยณรงค์กับพวกค่ะรองธีระ เรื่องอะไรกันสารวัตรใหญ่ถาม พลตำรวจนายหนึ่งเข้ามาบอกเฮ้ย ขอไปพบท่านสารวัตรใหญ่สิ ร้อยตำรวจเอกธีระตะคอกใส่อานนท์กับมุ้ยไม่พอใจในวาจาที่เป็นสุภาพของนายตำรวจแต่ไม่กล้าที่จะพูดอะไรเพราะยังไม่หายตื่นเต้นในเหตุการณ์ที่ผ่านมา คนทั้งหมด ถูกพาตัวเข้าไปห้องสารวัตรใหญ่ โดยร้อยตำรวจเอกธีระเข้ามาด้วย คนทั้งสี่ยืนนิ่งไม่ได้รับอนุญาตให้นั่ง เหม็นน้ำมันเบนซินฉิบหายเลยแล้วพวกคุณเป็นใครเนี่ย ร้อยตำรวจเอกธีระและพันตำรวจโทกิจถามพางเอามือปิดจมูก พวกเนี้ยเอารถของเสี่ยชัยลงครับอ้างว่าถูกทำร้าย ผมยังไม่ได้สอบสวนเลยครับเชิญท่านสอบสวนเถอะครับ งั้นคนอยู่ด้วยสิธีระ ร้อยตำรวจเอกธีระนั่งลงที่เก้าอี้ หน้าโต๊ะของสารวัตรใหญ่มองเขม็งมาอย่างไม่ไว้วางใจราตรีกับพวก วัดใหญ่กิจ มองเขม็งเช่นกันเพราะไม่ไว้ใจในสารูปของคนทั้งสี่ซึ่งขมุกขมอมเต็มทีแถมยังเหม็นกลิ่นเบนซินหึงไม่หาย นี่ชื่ออะไรกันเนี่ย ผมอานนท์นี่ราตรี หนานจันแล้วก็มุยครับ พวกคุณไม่ใช่คนอำเภอนี่นี่บอกมาตามตรงนะว่าขโมยรถของเสี่ยชัยรงค์มาใช่ไหม อานนท์กับพวกสะดุ้งเฮือก แล้วถ้าผมขโมยพวกผมจะขับมาโรงพักทำไมล่ะครับ อ้าวขอบคุณถูกจับมาไม่ใช่หรือเปล่านะครับพอผมขับมาแจ้งความว่าผมถูกเสี่ยชัยรงค์กับลูกน้องจี้เอาตัวแล้วเผารถตู้จากนั้นเขาพาผมไปนั่งยางในป่า แต่ว่าผมรอดมาได้เฮ้ยโกหกหรือเปล่าวะเนี่ยพวกลือเนี่ยมันไม่น่าไว้ใจเอาซะเลยคุมไปก่อนนะเดี๋ยวผมโทรถึงเสี่ยก่อน บ่งบอกว่าสารวัตรใหญ่โรงพักนี้ กินส่วยน้ำกาม 100% พวกผมบริสุทธิ์นะครับผมถูกทำร้ายจะเอาผมเข้าขังได้อย่างไร อานนท์โวยวาย ท่านคะ เราไม่ใช่คนร้ายเรามาหาเสียงเราเป็นคนของพรรคจะพาชาติก้าวหน้าค่ะ ราตรีสอดขึ้น สารวัตรใหญ่กิจยิ่งตาพองโต นี่มึงเอาการเมืองมาขู่กูเหรอผมบอกก่อนนะครับบอกผมไม่กลัวหรอกไอ้สสปากมากปากมอพวกเนี้ยแจ้งความครับผมถูกเสี่ยชัยณรงค์สั่งนั่งยาง อานนท์ยื่นความจำนงอีกไม่ได้ไม่ได้ผมรับแจ้งไม่ได้ทำไมถึงแจ้งไม่ได้ล่ะครับ ในเมื่อพวกผมเป็นผู้เสียหายครับ เฮ้ยหัวหมอนักเหรอ พันตำรวจโทกิจตะคอกใส่หน้าอานนท์ใช่ครับพวกเราต้องหัวหมอเพราะว่ากฎหมายเขียนไว้ชัดเจนว่าคนไทยต้องรู้กฎหมายเฮ้ยเดี๋ยวก็ถูกขังลืมซะหรอก สมัยนี้มันไม่มีแล้วนะครับความป่าเถื่อนขังลืมนะ เราน่ะเป็นประชาธิปไตยเต็มใบแล้ว สารวัตรใหญ่มารับแจ้งความผมจะฟ้องหน่วยเหนือและจะลงหนังสือพิมพ์ด้วย ไอ้ห่าตัวนี้เดี๋ยวผมจัดการเองครับ ร้อยตำรวจเอกธีระรีบบอกเห็นว่าเจ้านายเสียกริยาหนัก เรายังจะรับแจ้งความไม่ได้หรอกนะต้องขอสอบสวนพวกคุณซะก่อน เพราะพวกคุณเนี่ย พฤติกรรมสงสัยของพวกคุณมากอย่างเช่นเนื้อตัวดูไม่ได้แบบนี้แถมยังขับรถของเสี่ยชนลงมาอีก งั้นก็ต้องสอบฉันสิคะ บอกร้อยตำรวจเอกธีระซึ่งเป็นร้อยเวร จะสอบสวนเขาทั้งสี่ทันทีกลับหันไปทางสารวัตรใหญ่ เดี๋ยวฉันโทรก่อนนะตำรวจเข้ามาในห้องนี้อีกสัก2 คนด้วย ครับ อานนท์กับพวกรู้ได้ทันทีว่า ร้อยตำรวจเอกธีระออกไปโทรให้เสี่ยณรงค์ชัยรับทราบ นั่นเป็นเพราะตำรวจที่นี่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลเงินตราของเสี่ยตกเขียวบ้านเมืองนี้ถึงได้ย่ำแย่อยู่กันที่ เพราะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์รับส่วยน้ำกามแบบนี้นี่เอง เดี๋ยวเท่านั้น ร้อยตำรวจเอกธีระก็หุนหันเข้ามาในห้อง ท่านครับเสี่ยออกไปแล้วยังไม่กลับมาเลยครับก็ต้องสอบสวนพวกนี้ได้เถอะครับ แล้วร้อยตำรวจเอกธีระก็ต้อนคนเหล่านั้น ที่เห็นโยกโยได้ชัดเจน ต้อนเข้าไปในห้องเวร สอบสวนธีระอ้อมไปนั่งที่เก้าอี้ร้อยเวร สั่งให้อานนท์กับพวกนั่งลงตรงหน้าโต๊ะ แล้วตอนนี้เสี่ยชัยณรงค์อยู่ไหนล่ะ ตายหมดแล้วทั้งลูกพี่น้องๆแหละรวมทั้งเสียด้วย มุยระเบิดออกมาอย่างเหลืออดเหลือทน เฮ้ย พวกแกนี่พูดอะไรวะเนี่ย ไม่งั้นพวกผมจะมานั่งลอยหน้าลอยตาได้อย่างนี้เหรอแล้วถ้าอย่างนั้นใครเป็นคนฆ่าเสี่ยชัยณรงค์ล่ะ รีบตอบเสียงรัวเร็วปรือตัวต่อนั่นแหละมันเป็นคนฆ่าอะไรกันนะนี่คุณพูดอะไรผมไม่เข้าใจ จากนั้นอานนท์และทุกคนก็ช่วยกันเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ร้อยเวรหนุ่มฟัง มุยเสริมต่อในตอนท้าย เจ๊คนเนี้ยมันตกเขียวเด็กผู้หญิงทั้งอำเภอ มันคงเป็นเวรกรรมของมันแล้วล่ะเดี๋ยวผมจะพาตำรวจไปดูเดี๋ยวนี้เลย โอ้แย่เลย นี่เราจะทำยังไงกันเนี่ยธีระกลับหลุดปากออกมาเช่นนั้น ซึ่งไม่มีใครเข้าใจความหมายที่ร้อยเวรหนุ่มพูดออกมา โปรดรับแจ้งความด้วยนะครับอานนท์เน้นเสียงอีก เดี๋ยวใจเย็นพวกคุณรออยู่ตรงนี้แป๊บเดียว ว่าแล้วก็เพ่นออกไปจากห้องสอบสวน แต่เขาว่าไงครับคุณอานนท์ ก็อย่างง่ายๆนั่นแหละโรงพักเนี้ย ได้ส่วยน้ำกามจากเสี่ยชัยณรงค์ มันทุกคนถึงได้พยายามปกป้องเสี่ยผีไตโหงนั่นไงล่ะ แล้วเราจะทำงานต่อดีล่ะครับเนี่ย ทั้งๆที่เราโดนแบบเนี้ย ก็ต้องแจ้งความล่ะครับไม่งั้นอาจจะโดนข้อหากลับก็ได้ เดี๋ยวเราต้องโทรถึงพี่ทองขอให้แกเป็นพยานด้วย ไม่อย่างนั้นเราอาจจะโดนตำรวจแกล้งแน่ลงอีกแบบนี้แล้วเราต้องพาตำรวจไปดูที่เกิดเหตุเราถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานด้วยครับ มือถือฉันตกที่เกิดเหตุด้วยนะคะ สิบเวรร้อยตำรวจเอกธีระเข้ามาในห้องอีกครั้ง สีหน้าสีตาของนายตำรวจหนุ่มไม่สู้ดีนักเพราะถุงเงินถุงทองเขาตายโหงซะแล้ว พวกคุณต้องพาผมไปดูที่เกิดเหตุเดี๋ยวนี้เลย ได้ค่ะฉันขอโทรศัพท์ถึงสจ.ทองหน่อยได้ไหมคะโทรทำไม ลูกน้องในทีมของฉันเองนะคะ คุณคือ ค่ะฉันราตรีอ๋อคุณหญิงเองเชิญโทรได้นะครับ ราตรีออกไปจากห้องเดี๋ยวเดียวก็กลับมา พี่ทองกำลังมาค่ะเจอไหมอานนท์ถามค่ะ ปากคอสั่นเหมือนกัน ขณะนั้นร้อยตำรวจเอกธีระตัวรีบลงไปอย่างเห็นชัดไม่กลางเช่นครั้งแรก โดยอิทธิพลของสจ.ทองหรือจะรู้เรื่องราวกิตติศัพท์ของราตรีดีก็เหลือที่จะเดาได้ ร้อยตำรวจเอกธีระร้อยเวรหนุ่มรีบไหว้สจ.ทอง เพราะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่มีอิทธิพลพอตัว ข้าราชการประจำทุกคนในอำเภอนี้จะต้องให้ความสำคัญไม่มากก็น้อย และก็มีไม่น้อยที่สารวัตรใหญ่หรือฝ่ายอำเภอมองข้ามสจ.ในที่สุดก็ถูกสจ.พาชาวบ้านขับไล่ฐานไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับชาวบ้าน เป็นข้อกล่าวหาที่ครอบจักรวาลแต่ได้ผลมานักต่อนักแล้วจนข้าราชการประจำเพ่นออกจากท้องที่แทบไม่ทัน คุณราตรีคุณอานนท์เป็นไงบ้างครับเนี่ยสจ.ทองผวาเข้ามาหาสองหนุ่มสาวซึ่งขมุกขมอมหลังจากรับไหว้ร้อยเวรแล้ว ปลอดภัยค่ะพี่ทอง เสียชัยนรงค์ทำพวกคุณอย่างนั้นหรือล่ะครับ ทองถามเสียงโลเรือปือครับอานนท์รีบเล่าเรื่องราวโดยย่อและเสริมท้ายด้วยว่ารถตู้พวกเรานะถูกเผาครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีใครพบหรือยังมือถือก็ตกในที่เกิดเหตุ ถ้าเราจะเข้าไปดูเนี่ยต้องระวังนะครับเพราะว่าตัวต่อเนี่ยมันร้ายกาจมาก จริงด้วยคุณธีระตกลงจะไปเดี๋ยวนี้เลยหรือ ครับสารวัตรใหญ่สั่งให้ไปดูที่เกิดเหตุด่วนนะครับแล้วก็กู้ศพมาด้วย ผมต้องปรึกษาพี่ทองซะแล้วละครับว่าจะทำไงถึงได้จัดการกับตัวต่อได้ ไม่งั้นเนี่ยเราเข้าไปคงโดนมันต่อยแน่ร้อยตำรวจเอกธีระเสียงสั่นสะท้าน ถ้างั้นคุณธีระก็อย่าเพิ่งให้ใครเข้าไปใกล้ที่เกิดเหตุนะครับแม้กระทั่งญาติหรือว่าตำรวจก็ตาม เดี๋ยวผมจะปรึกษาผู้เฒ่าผู้แก่ซะก่อน ถึงเรื่องปราบตัวต่อนะครับมันอาจจะมีเจ้ามีจอมก็ได้ไม่อย่างนั้นมันคงไม่เฮี้ยนถึงขนาดฆ่าคนเนี่ยคนแบบนี้นะครับ คนทั้งหมดแม้กลุ่มของราตรีหันมาสบตากันไปมาเมื่อสจ.ทองเอ่ยออกมาเช่นนั้นโอเคครับพี่ทองช่วยในเรื่องนี้ด้วยนะครับสจ.ครับเมื่อกี้สารวัตรร้อยเวรคนนี้ไม่ยอมรับแจ้งความโยกโยสารพัดเลยนะครับหาว่าพวกเราปล้นค่าเสียระยำนั่นด้วย ผมว่าโรงพักนี้ต้องกินเงินเสียตกเขียวแน่เลย มุยโพ่งขึ้นเมื่อคนขับรถอดีตนักเลง7อำเภอว่าใส่หน้าร้อยเวรยังไม่เกรงกลัวใดทั้งสิ้นคุณราตรีคุณอานนท์อย่าห้ามผมเลยนะครับผมพูดความจริงนะมีอย่างที่ไหนคนบริสุทธิ์อย่างเรานะถูกยัดเยียดข้อหาให้ยิกยิกนั่นนะเป็นถึงเทวดาแล้วพยายามจะปกป้องแบบนี้ตำรวจมาถึงนี่โดนคนเกลียดทั้งบ้านทั้งเมืองนี่แกจะโดนข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะ ร้อยตำรวจเอกธีระชี้หน้าเสียงเข้ม เอาละเอาละคุณธีระเดี๋ยวผมจัดการทุกอย่างเอง หยุดพูดก่อนนะครับรู้ว่าอะไรไปอะไร จากนั้นสจ.ทองรีบพาคนทั้งหมดออกจากโรงพักเพราะขืนอยู่มีหวังได้ระเบิดอะไรขึ้นมาแน่เพราะสจ.ทองรู้ดีว่าตำรวจที่นี่ดำรงตนแบบไหน คืนนั้นเรื่องราวทั้งหมดยุติลงเมื่อเที่ยงคืนเศษผ่านไปราตรีกับพวกถูกสอบปากคำในฐานะผู้เสียหาย เสี่ยชัยรงค์เป็นผู้ต้องหากับพวกทว่าผู้ต้องหาเสียชีวิตทุกอย่างก็จบลงตามกฎหมาย ศพถูกนำออกมาจัดการตามประเพณีทันทีที่เหลือแต่กระดูก สองส่วนนั้นก็ยังชั่วที่เนื้อหนังยังพอมีติดตัวอยู่ แต่ก็ถูกแทะจากตัวต่อมฤตยูไป ราตรีและอานนท์ค่อยสดชื่นขึ้นเมื่อวันใหม่มาเยือน โดยทั้งสองจับพลัดจับผลูมานอนห้องเดียวกันแม้จะคนละเตียงแถมยังนอนตื่นสาย อานนท์กอดหมอนข้างกระพริบตาทีๆมองไปยังเตียงของราตรีซึ่งหล่อนตื่นขึ้นมาไล่เลี่ยกับเขา ตื่นนานหรือยังล่ะ เขาถามออกไปแทนคำตอบหล่อนขยับจากเตียงพุ่งมาหาเขา กระชากหมอนข้างที่เขานอนกอด ซุกตัวเข้าสู่อ้อมกอดอันอบอุ่นนั้น ฉันอยากนอนอยู่แบบนี้ตลอดไปเลยนะ บอกเสียงอู้อี้ในอกของเขาชายหนุ่มกอดแอบถอนหายใจนิดนึง ผมว่า เราต้องตื่นแล้วนะสายมากแล้วรู้ไหมฉันเพลียเนี่ย ยังไงก็ต้องลุกนะ ป่านนี้ทุกคนเขาคงรอเราสองคนแล้ว ราตรี ยังไม่ยอมออกจากการซุกที่หน้าอกของเขา แต่ก็ดิ้นคล้ายถูกคนขัดใจ รอก็รอไปสิ คนพี่จะทำไงล่ะลุกเถอะครับ เดี๋ยวใครจะหาว่าเรามีอะไรกันนะ ข่าวนี้หล่อนผลักอกเขาทันทีอ๋อนี่คุณคงกลัวว่าใครจะว่าคุณมีอะไรกับคนขาวแบบฉันใช่ไหมล่ะคะ ตีช้อนสายตามองเขานิดนึงจากนั้นก็ผละจากเขาไปเงียบๆพาตัวเข้าไปในห้องน้ำในที่สุด ออกไปอีกครั้งหยดน้ำที่เกาะไหล่ผุดพองพราวอานนท์ไม่พยายามมองเรือนร่างงามนั้นซึ่งถูกผ้าเช็ดตัวคลุมอยู่ แต่ก็คลุมไม่มิดช่วงขาอวบงามสล่างเผยออกมาให้เห็นเขารีบเข้าห้องน้ำสะสางเนื้อตัวออกมาอีกทีหนึ่งปราตีก็อยู่ในชุดออกนอกบ้าน แปรงผมสวยดำขับที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งแล้ว เดี๋ยวเท่านั้นอานนท์ก็นุ่งผ้าผ่อนเรียบร้อยหล่อนหันมา คุณจะออกห้องก่อนหรือว่าให้ฉันออกไปก่อนนะ ถามแบบนี้ทำไมล่ะ คือป้องกันชื่อเสียงให้คุณยังไงล่ะ ไม่ต้องมาป้องกันอะไรผมหรอกครับผมไม่แคร์อะไรอีกแล้วล่ะ เวลาเนี้ยขอให้งานด้านการเมืองมันดำเนินราบรื่นไปก็พอ ราตรีจ้องหน้าเขม็งแววตาบ่งบอกความน้อยใจทับทวีที่เขา ไม่ได้มีเยื่อใยต่อหล่อนเลยแม้แต่น้อยทั้งที่หล่อนก็ท่องจำอยู่ในใจตลอดเวลาว่าจะไม่หวั่นไหวในความรักใดๆอีกต่อไป น้ำตาเจ้ากรรมก็ชักจะพานไหลออกมาซะให้ได้ หล่อนกระพริบตาถี่ยิบเพื่อมันไหลย้อนเข้าไปข้างใน อานนท์เหลียวมาจ้องหน้านั้นมีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย เราออกไปกันเถอะ ร่างนั้นกลับไม่ยอมเขยื้อน ไหนๆแล้วถามสักคำเถอะคืนนี้เราจะนอนห้องเดียวกันอีกไหมเนี่ย ก็แล้วแต่คุณสิคะ ฉันไม่มีอะไรขัดข้องอยู่แล้วนี่ งั้นเราก็นอนด้วยกันตลอดไปนะ ดวงตากลมโตสดใส เบิกกว้างนี่หมายความว่าคุณจะร่วมห้องกับก้อนเนื้อเดินได้ก้อนนี้ตลอดไปใช่ไหมคะ เพื่ออะไรล่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่ออะไร เขาบอกหน้าตายและเข้าไปคว้ามือผุดผ่อง คว้าออกไปจากห้อง ก่อนจะเปิดประตูราตรีกระตุกมือเขาไว้เดี๋ยวก่อนเชยตาขึ้นมองตาเขานี่คุณเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงหรือเปล่าใช่ไหมลากเสียงยาวเหยียด ผมไม่รักไม่เกลียดอะไรทั้งนั้นหรอกนะ งั้นคุณก็ไม่ต้องฝืนความรู้สึกสิ ผมก็ไม่ได้ฝืนผมตามใจทำใจที่ต้องการ งั้นคุณก็ต้องรักทั้งเกลียดทั้งขยะแขยงฉันใช่ไหมล่ะ หล่อนคาดค้านอีก ไม่รู้นะ อานนท์ฉันรักคุณนะ เหรอปะ เราออกไปกันเถอะทุกคนคงรอเราแย่แล้ว เขารีบเปิดประตูและก้าวเดินออกไปในห้องนั้นตรงไปยังห้องรับแขก ปรากฏว่าสจ.ทองหนานจันทร์นั่งคอยจริงๆด้วย สวัสดีตอนเช้าครับสจ.ทองกล่าวอย่างดีใจ อานนท์กล่าวประโยคเดียวกันแล้วนั่งลงที่โซฟายาวราตรีหย่อนก้นสวยลงข้างๆยิ้มให้กับคนสนิททั้งสองคนนิดนึง นี่พี่ทองมีอะไรด่วนไหมคะถามเสียงสดใส ก็ด่วนบ้างไม่ด่วนบ้างนะครับ หิวกันหรือยังครับเนี่ยผมให้แม่บ้านเนี่ยทำข้าวต้มปลาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ผมหิวครับอานนท์รีบบอกเพลียด้วยใช่ไหมครับสจ.ทองถามยังมีเลสไน ครับเมื่อคืนเนี่ยงานหนักทั้งคืนหน้าตายบอกหน้าตายอีก แต่ราตรีกับหน้าแดงเป็นริ้วทั้งๆที่ไม่มีกันเลย ถ้ามีหล่อนคงอายมนต้วนที่อานนท์พูดแบบนั้น แบบเนี้ย คุณพูดกลบเกลื่อนแน่ๆเลยเนี่ยหรือไม่ก็ยั่วเราช่างเถอะ เราไม่แคร์อะไรแล้วเขาจะมองเรายังไงก็ช่าง ถ้าเขาเห็นว่าเรามีค่าสำหรับเขา เขาก็มองค่าในตัวเราแต่ถ้าเราไม่มีค่าในสายตาเขา เขาคงเป็นแบบนี้ตลอดไปนั่นแหละ จากนั้นสจ.ทองก็รีบนำไปที่ห้องอาหารและรับประทานข้าวต้มปลาทรงเครื่อง มุยคนขับรถเข้ามาสมทบด้วย หลังจากไปดูซากรถตู้ที่ถูกเผาเฮ้ยเสียดายครับเสียดายรถครับมุยเอ่ย ลอยๆขณะตักข้าวต้มใส่ปาก ทางตำรวจยังไม่มีปัญหาเลยละครับเมื่อกี้ผมไปพบสารวัตรใหญ่มาสจ.ทองกล่าว ผมกับราตรีและพี่หนานเนี่ยคงต้องกลับเข้าเมืองไปตั้งหลักก่อนนะครับ ทางนี้พี่ทองจัดการไปแล้วก่อนนะ ตามที่เราพูดกันไว้นะ อานนท์บอกครับโครงการบ้านตกเขียวเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำต่อไปเอง โดยเฉพาะโรงงานที่คุณสองคนวางรากฐานไว้ วางใจเถอะครับผมจะสานต่อให้ดีที่สุด พี่ทองมีอะไรก็โทรมาได้ทันทีเลยนะโดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะ แน่นอนครับคุณราตรี ขอให้หาเสียงด้วยความราบรื่นแล้วก็สบายใจนะครับ อำเภอนี้ไม่ต้องห่วงผมจะช่วยหาเสียงให้ แบบเดียวกับที่คุณราตรีกับคุณอานนท์มาช่วยผมหาเสียงตอนเลือกสสคราวก่อนนะครับขอบคุณนะคะ พี่หนานก็ลงด้วยนะพี่ทองอ๋อผมรู้แล้วครับ ถ้าได้เบอร์แล้วก็รีบโทรมาบอกด้วยนะเดี๋ยวผมจะให้ช่างทางเนี้ยเขียนชื่อขึ้นคัทเอาท์ทันทีเลยนะครับค่ะตกลงผมจะขับรถไปส่งนะครับไม่ต้องหรอกค่ะ เอางี้นะพี่ทองเหมารถตู้แถวนี้ให้สักคันเถอะเท่าไหร่ไม่ว่าขอไปส่งในเมืองได้เลยนะอ๋อรถตู้เหรอครับของได้เดี๋ยวผมจะไปถามดูนะครับเอ้านั่นอีกหมดแล้วเหรอ ไม่อร่อยใช่ไหมล่ะทานคนละถ้วยเท่านั้นเองนี่ ถ้วยเจนะพี่ผมปาเขาไปสองแล้วละ อานนท์รีบบอก หลังจากนั้นคนทั้งหมดก็ออกมานั่งคุยกันที่ห้องรับแขก ส่วนสจ.ทองก็รีบไปหารถตู้อานนท์ยกถ้วยกาแฟค้างเมื่อมุยกระซิบถาม ให้ผมออกมาซื้อยาโดบให้ไหมครับ เอามาทำไมเอาก็คุณอานนท์เพลียจัดไม่ใช่เหรอครับโอ้ยไม่ต้อง ผมน่ะมีพละกำลังเหลือเฟือ ถามคุณราตรีซิว่าเอาไหมยาโดบนะถ้าเธอเอาก็ไปซื้อให้เลย ราตรีตาเป็นประกายจ้องหน้าอานนท์ราวกับโกรธมาเป็นแรมปี ทว่าสองแก้มหลังกับแดงไปริ้ว มุยเห็นแล้วต้องรีบถอยห่างเฮ้ยเรื่องของเจ้านายเองอย่าทะลึ่งนะเว้ย นานจันทะลึ่งตาใส่ มุย คุณพี่นานผมหวังดีกับคนนนท์อีกนะครับเห็นบอกว่าเพลียทั้งขึ้นทั้งล่องนะ ไปเองไปเตรียมข้าวของได้เลยเดี๋ยวรถมาเราจะได้ไปกันทันที ของเจ้านายนะเว้ยไม่ใช่ของเองโอ้ผมรู้หน้าที่นะพี่นาน คนขับรถอดีตนักเลง7อำเภอหน้าม้อย รีบออกไปจากห้องรับแขก ไอเนี่ยมันต้องเบรกกันไว้บ้างนะมันรู้จักที่ต่ำที่สูงนานจันพึมพำ คฤหาสน์ส่องแสง เวลานี้ ผู้คนคึกคักเป็นพิเศษมีทั้งสสปัจจุบันสสสอบตกข่าวก่อนมาพร้อมหน้าพร้อมตาที่นี่เพราะกลิ่นอายการรับสมัครสสกำลังโชยหอมหวน ที่แท้ ได้ส่องแสงคือวิปของสสพรรคไทยพัฒนาของจังหวัดนี้ คราวที่ผ่านมานายส่องแสงพาลูกทีมเข้าสภาทั้งหมดในเขต1คือ3คน รวมทั้งตัวเขาเองด้วยเขต2พลาดหมดเขต3ยกทีมเช่นกัน คราวนี้ทางเลขาพรรคหัวหน้าพรรคทั้งกรรมการพรรคหลายคน ให้สัญญาณต่อให้ส่องแสงว่าให้ยกทีมอีกเอาตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการไปหนึ่งกระทรวง ที่ไม่ใช่กระทรวงเอกหรือกระทรวงหลักเช่นมหาดไทยกลาโหมและคลัง วันนี้จะเป็นวันที่ส่องแสงประชุมลูกทีมเดิมที่จะลงสมัครอย่างพรักพร้อมเพิ่มลินดาลูกสาวซึ่งจะมาลงสมัครในทีมของบิดา โดยคนเขาได้ถอนตัวไปเนื่องจากป่วยหนักก่อนจะยุบสภาเพียงแค่เดือนเศษเท่านั้น ลินดา จึงเข้ามาสอดแทรกอย่างรู้จังหวะ ในที่สุด เมื่อประชุมครบแล้วนายส่องแสงก็เริ่มเปิดประชุมทันที สวัสดีพวกเราทุกคนเข้ามาถึงวาระอีกแล้วนะครับที่เราเนี่ยจะได้ลงเลือกตั้งกัน คราวนี้เราต้องยกทีมทั้งจังหวัดทั้ง7คนให้ได้นะครับ ทางพรรคเนี่ยจะให้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการผม พวกเราทุกคนเนี่ยจะได้สบาย ส่วนตำแหน่งนั้นนะ พวกเราจะได้กันดังนี้นะครับเลขารัฐมนตรี2ตำแหน่ง โฆษกหรือรองโฆษก1ตำแหน่ง ประธานคณะกรรมาธิการ1ตำแหน่งที่เหลือก็เป็นคณะกรรมาธิการสำคัญและก็ได้นอกเหนือไปนั้นก็คือ เมื่อผมเป็นรัฐมนตรีว่าการแล้วผู้คนทุกคนก็ไม่ต้องห่วงรับรองเลยนะครับว่าถ้าผมได้เงินทุกคนก็ต้องได้ไม่อดอยากปากแห้งอีกต่อไป ขอทุกคนสอบให้ได้กันแล้วกันนะครับ นายทองแสงหยุดคว้าแก้วน้ำมาดื่มและกล่าวต่อ ผมขอแนะนำลูกสาวหน่อยนะครับ ลูกกล้วยลินดาจบเนติบัณฑิตมาหมาดๆจะลงสมัครแห่งเดียวกับผมแล้วก็หนีบลูกสาวตัวเองเข้าสภานั่นนะครับ ลินดารีบไหว้ไปทุกคนเสียงปรบมือ ดิฉันขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ มีอะไรที่พี่ๆจะชี้ว่ากล่าวก็ชี้แนะนำได้เลยนะคะ เสียงปรบมือรับคำพูดสั้นๆแต่ได้ใจความนั้น ใครมีอะไรว่ามาเลยครับในการเลือกตั้งงวดนี้สสสุทิน ยกมือขึ้นอย่างเคยชิน ทุกเขตเหมือนคราวที่แล้วใช่ไหมครับท่านใช่แล้วเว้นแต่เขตหนึ่งนะผมเอากล้วยแทนศักนะ อ๋อท่านครับเวลานี้เขตหนึ่งของเราผมฟังเสียงดูแล้ว ราตรีกับอนนท์เนี่ยชักจะโตขึ้นทุกวันแล้วนะครับ เฮ้ยให้มันโตสิผมจะดับมันให้ดู นี่สุทินคุณไม่ต้องไปวงบล็อกนะเรื่องนี้ชาวบ้านนะมันเห่อเดี๋ยวเดียว คุณจะเริ่มสินี่มันถิ่นเราเนี่ยใครหน้าไหนมันจะกล้าแย้ม แต่ก็ดีเหมือนกันนะจะได้มีคู่ซ้อมมือเล่น คุณพ่อคะอย่าประมาทนะคะเพราะเขาได้เป็นคลื่นลูกใหม่ไฟแรงอาจจะไม่ได้ดีก็ได้นะ กลัวเหรอ เปล่าค่ะกลัวไม่ได้กลัวยังไงเนี่ยราตรีอานนท์น่ะก็สู้พ่อไม่ได้หรอกค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ควรประมาท นี่ถ้าอย่างนั้นให้ลูกลงพื้นที่ให้มากแล้วกันนะส่วนพ่อน่ะไม่ต้องห่วงหรอกนั่งมานอนมาอยู่แล้ว นายส่องแสงกล่าวก็เสียงหัวเราะ